ตอนนั้นก็ยังไม่สามสิบเนาะเราก็อ่ะมีธรรมชาติมันเลือดออกตลอดอะค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าท้องนอกมดลูกตัวที่ท่อนำไข่ด้านซ้าย
อืม โอ้ คือไปฝังไปฝังผิดที่ว่างั้นไปฝังอยู่ที่ท่อนำไข่
มันก็เลยแตก ใช่ด้านซ้ายมันก็เลยแตก
แทนที่จะมาฝังที่มดลูกถึงขั้นแตกเลยเหรอ
ใช่มันมันเลือดไหลตลอดประมาณสี่ห้าวัน
อ๋อ IUI ก็ไม่ได้
ใช่
ICSI แต่ประเด็นของแม่คือสถานที่ที่จะ
ใช่
ICSI กำแพงเพชรไม่มีคลินิกมีบุตรยาก
ไม่มีได้ห้าใบนะที่เป็นบาโตซิตห้าใบ
อืม ห้าตัว
จากยี่สิบเอ็ดใบ
เก็บ โอ้ยน้องดีน่ารักจังเลยดูเลย เดี๋ยวแม่มายุรีแนะนำตัวนิดนึงค่ะอายุอาชีพ แล้วนี่ครูก็จะได้เห็นน้องไหมคะเนี่ย หลับอยู่เปล่า
หลับอยู่หลับหลับอยู่ค่ะ
เดี๋ยวตอนเราคุยเสร็จเดี๋ยวไปส่องนิดนึงเนาะอ่ะโอเคมาดูเคสแม่มายุรีไหนเล่าเล่าหน่อยแม่ เป็นยังเป็นมายังไงท้องยากยังไงคะปัจจุบันสำเร็จแล้วนะเออ
ก็ ตอนตอนแต่งงานอะปีห้าแปดเดือนมีนาแล้วคราวนี้ก็คิดว่าเราสมบูรณ์ก็ไม่ได้ไปตรวจอะไรเลยค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่สามสิบเนาะเราก็อ่ะมีธรรมชาติมันเลือดออกตลอดอะค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าท้องนอกมดลูกเราก็ไปหาหมอหมอก็ให้แอดมิทเราก็เลยผ่าโดยการส่องกล้องก็ไปเจอที่ท่อน้ำไข่ก็ไปโตที่ท่อน้ำไข่ด้านซ้าย
อืม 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 อ๋อ คือไปฝังไปฝังผิดที่ว่างั้นไปฝังอยู่ที่ท่อนำไข่
มันก็เลยแตก ใช่ด้านซ้ายมันก็เลยแตก
แทนที่จะมาฝังที่มดลูกอ่ะถึงขั้นแตกเลยเหรอ
ใช่มันมันเลือดไหลตลอดประมาณสี่ห้าวันแต่แต่เราก็คิดว่าเราเป็นเมน
อ๋อ
แต่พอไปตรวจเอามันก็ขึ้นมาท้องเราไม่รู้ไงคะ
เอ้า เอ้าคือแม่ก็ไม่รู้เหรอแม่ก็ไม่รู้ตัวเองท้องเหรออ๋ออืม
ไม่รู้ไม่รู้เลย ก็เลยไปที่โรงพยาบาลเขาก็เลยส่ง
ก็เจอว่าเขาว่าไปฝังอยู่ที่ปีกมดลูก
มันก็ปวด ใช่ ใช่ใช่
คราวนี้คุณหมอจัดการด้วยวิธีไหนคะแม่ตอนนั้น
เขาก็เลยผ่าดมยาสลบเลย
อืมก็คือต้องเอาถุงตั้งครรภ์ที่อยู่บริเวณนั้นออกพูดง่ายๆว่าเอาน้องที่ฝังผิดเนี่ยออกไป
แต่ ออก ออกค่ะปีหกศูนย์เราก็เริ่มแบบไปหาหมอไปทำ
อืม
IUI อะค่ะสองครั้ง
อืม
ก็ไม่ไม่มีผลอะไรเลยแล้วก็ฉีดท่อน้ำไข่ฉีดไปสองครั้งมันก็ตันใช่
อืม อ๋อเหรอ โอ้ยสรุปคือตอนนี้เทียบกับว่าไม่มีท่อนำไข่อ่ะพูดง่ายๆแล้วก็ผ่านมาสองปีจะปล่อยมีลูกไปฉีด
ใช่
IUI อยู่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองตันด้านนั้นด้วยไปฉีดเปล่าอยู่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงคะแม่
ใช่ค่ะ มันก็เฟลมันก็เหมือนเออไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมดลูกไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าท่อน้ำไข่แล้วมันแล้วเหมือนคนเป็นหมันน่ะ
อืม อืมตอนนั้นแม่ถอดใจเลยเหรอว่าไม่เอา
ก็ไม่เอาจนพี่ชายก็บอกว่า ก็ลองไปทำไหมเพื่อนเขาก็ไปทำที่เชียงใหม่เราก็บอกอู้ถ้าเชียงใหม่เราไกล
อืม อืมค่ะ
เพราะเมื่อปีหกสี่หกอะไรเงี้ยก็เริ่มดูเพจครูก้อยแล้วแล้วก็จะดูแล้วก็สั่งของมากินก็ให้เฟอร์ตี้
อืม
เฟอร์ต้าแฟนก็กินนะคะ
อืม พอปีหกสี่เราก็เริ่มอยากจะมีลูกกลับมาอีกแล้วเพราะเรารู้ว่า
ใช่ประมาณเดือนตุลาค่ะ
มันทำเด็กหลอดแก้วได้มันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามีไม่ได้คือมีธรรมชาติอะไม่ได้ IUI ก็ไม่ได้
ใช่
ICSI แต่ประเด็นของแม่คือสถานที่ที่จะ
ใช่ค่ะ
ICSI กำแพงเพชรไม่มีคลินิกมีบุตรยาก
ไม่มีก็ต้องไปทำที่
ที่ใกล้ที่สุด
พิษณุโลก IVF พิษณุโลก
อ๋อ ก็แสดงว่าหลังจากพอแม่เริ่มตัดสินใจว่าโอเคจะเอาลูกด้วยวิธีการทำเด็กหลอดแก้วก็คือเข้ามาติดตาม
ใช่
รู้จักเพจครูก้อยได้ยังไงคะ
มันขึ้นมา มันขึ้นมาแล้วก็เอ๊ะ อันนี้แฟนแฟนเจมส์เรืองศักดิ์ เอ๊ะทำไมเขา
อื ม
ทำเรื่องอันนี้เราก็เข้าไปดูแล้วเราเป็นคนที่ชอบหาอะไรเงี้ย เราเป็นครูด้วย
อืม
เออพอไปดูไปดูมา เออมันจริงเนาะ อย่างนั้นเนาะ อย่างเงี้ย เราก็ปรับการกิน แต่เป็นคนไม่กินหวานอยู่แล้ว
อืม
กินอะไรยากๆ กินขิง ขิงดำอ่ะ อร่อยชอบ
<laughs> แสดงว่าแม่เป็นคนชอบกินอะไรที่มันเป็นสมุนไพรเป็น
กินได้กินได้อะไรอย่างเงี้ย
healthy อย่างเงี้ยคือชอบอยู่แล้ว
ใช่กินได้ น้ำมะกรูดก็กินได้กินร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะกินได้
อ่า เออเก่ง แสดงสำหรับแม่การการกินตามครูก้อยหรือกินตามคัมภีร์ครูก้อยไม่ได้ยากสำหรับแม่ใช่ไหม
ไม่ยากค่ะ ทานได้
อืม
ได้ห้าใบนะคะ ที่เป็นบาโตซิตอ่ะ
อืม
ห้าใบ
ห้าตัว
จากยี่สิบเอ็ด
เก็บ
ใบ ผ่านไปห้า หกสิ
อืม
แล้วก็ส่งตรวจหมดเลย
อืม
ผ่านสาม
อุ้ยรู้เยอะอะแม่
ชายสองหญิงหนึ่ง
โอ้ยคือเราผ่านสามมันคือเยอะอยู่แล้วนี่พอเราบำรุงตอนนั้นแม่บำรุงอยู่กี่เดือนคะก่อนที่จะไปเริ่มกระตุ้นไข่
ประมาณสามนะคะ
อืมโอเค
หมอก็ให้กินยาคุมควบคู่ไปด้วย หลังจากนั้นก็หาหมอมาโดยตลอดสามีอ่ะเป็นเหมือนเหมือนเป็นหมันเลยค่ะมีแค่หนึ่งล้านตัวเอง
อืม ตา จริงเหรอ แล้วพ่อบำรุงอะไรอ่ะตี้
เออเฟอร์ต้าเฟอร์ต้า แล้วก็หมอก็บอกไม่ต้องกังวล ถ้าเกิดแม่มีไข่เนี่ยอันเนี้ยมันเลือกได้สเปิร์ม
เออ เออ เออเออเออ
หมอเขาก็ confirm อย่างนี้
เออเออเออ
เราก็อ่ะอุ่นใจ
เออเออก็คือถ้าเราเข้า
อืม
ICSI แล้วอ่ะเขาคัดเขาเอาไม่แค่ไม่กี่ตัวเพียงแค่ว่าขอให้มันแข็งแรงแล้วกันใส่คนแรกนี่คือเพศชาย
ใช่ ผู้ชาย ค่ะ
อันนี้คือคุณพ่ออยากได้คุณแม่อยากได้ผู้ชายก่อน
ค่ะ
ตอนนี้น้องดีนสิบแปดวันนี่ออกมากี่โลอ่ะแม่ตัวโตอยู่นะ
สามโลห้าแปดสิบห้าค่ะ
อู้ จริงเหรอตัวโตมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ พ่อชื่อเจมเหมือนกัน
พ่อ นะคะแต่พ่อ
ครับ สวัสดีครับ
ไม่เห็นหน้าพ่อ
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณพ่อลูกน่ารักมากเลยใช่ไหมนี่นี่ดูดิน้องดีนครูก้อยว่าหน้าคล้ายแม่นะ
สวัสดีครับผม
เออ
ครับส่วนใหญ่ชอบบอกอย่างนั้นครับผม
ครูก้อยอยากให้อ่าแม่เป็นกำลังใจให้กับแม่แม่ท่านอื่นหน่อยบางคนที่เจอปัญหาเหมือนแม่บางทีท่อนำไข่ตันบางคนตันข้างเดียวนี่ร้องร้องห่มร้องไห้แบบ คิดว่าหมดหวังแล้วนะเออของเราเนี่ย
อืม
สองข้าง
สองข้างก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนที่ท้อแท้เนาะแต่ว่า
อ่า อืม
ความหวังอะมันก็มีทุกคน แต่ว่าต้องต้องใช้กำลังใจแล้วก็ความ
วินัยอืม
มีระเบียบวินัยในการทานอันนี้จริงๆเลย
ใช่ใช่ ค่ะทุกอย่างนะโภชนาการพฤติกรรมการนอนความเครียดนะคะการดูแล่ตัวเองทั้งหมดก่อนก่อนที่เราจะไปเข้าสู่กระบวนการอ่ะมันจะเพิ่มโอกาสโอเคเพราะฉะนั้นก็แม่แม่ไม่ต้องกังวลนะคะท่อนำไข่ตันสองข้างไม่ต้องท้อนะไม่ต้องปล่อยเวลานาน
ใช่ ใช
มาแล้ว
อุ้ยดีนมาแล้วตื่นไหมแม่ตื่นไหม
มาแล้วมา
โอ้ยน้องดีนน่ารักจังเลยมาดูนะแล้ว หลับหลับหรือยังหลับอยู่
ครับ ครับ
อุ้ยแต่เขาเป็นคนผิวนี่มากเลยนะ
งวงเงียงวงเงีย
ผิวดูแข็งแรงมากเลยอ่ะ โอเคแม่ขอบคุณมากนะที่ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ครูก้อยขอนำคลิปแชร์ลงไปในเพจนะคะ
ค่ะ
คุณครูนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวครูก้อยขอส่งโปรตีนเฟอร์ตี้ให้อีกหนึ่งกล่อง แม่ทานได้เพราะว่ามันก็บำรุงน้ำนมด้วย
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เอาน้ำหัวปลีหนึ่งลังยี่สิบสี่ขวดแม่กินวันละสองขวดได้เลย
ค่ะ
ก่อนปั๊มนมหรือก่อนเอาลูกเข้าเต้า ขอบคุณมากเลยนะค
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ะ ให้น้องแข็งแรงน
ขอบคุณขอบคุณเพ
ครับผม
ะ
จ
ขอบคุณ ครับ
Baby and Mom นะคะ
ขอบคุณค่ะแม่ น้องดิน bye bye สวัสดีค่ะแม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ